ยูเรนัส คลินิก ให้คุณมากกว่าแค่ประสบการณ์ความสวย เดินหน้าขยายอาณาจักรความงามที่หนึ่งในใจฉลองครบรอบ สาม ปี เปิดให้บริการแล้วกว่า ยี่สิบ สาขาคลินิกที่ทุกคนเลือกที่จะดูดีในแบบของตัวเอง พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ อเล็กซ์ ธีรเดช เมื่อวันที่ เก้า กันยายนจัดงานฉลองครบรอบ สาม ปีสุดยิ่งใหญ่ของยูเรนัส คลินิก กับงานพิเศษ Three Anniversary with New Presenter of ยูเรนัส คลินิก เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ อเล็กซ์ ธีรเดช ควงคู่มากับพรีเซนเตอร์คนสวยรถเมล์ คะนึงนิจ ร่วมแชร์ประสบการณ์และความประทับใจกับการดูแลตัวเองให้ดูดีที่ยูเรนัส คลินิก ยูเรนัส คลินิกได้พิสูจน์แล้วว่าความต้องการด้านความงามยังคงมีอย่างต่อเนื่อง ทำให้ปีที่ผ่านมาต้องเร่งขยายสาขา และภายในสิ้นปี หกห้า จะเปิดให้บริการครบ ยี่สิบ สาขา ด้วยการให้บริการที่ครอบคลุมทุก segment ทั้งผิวพรรณความงาม การดูแลรูปร่าง รวมถึงการดูแลสุขภาพเวชศาสตร์ชะลอวัย พร้อมกันนี้ ยูเรนัส คลินิก เพิ่มศักยภาพด้านการให้บริการ ด้วยการคัดสรรเทคโนโลยีความงามที่ทันสมัย ปรับปรุงการให้บริการในสไตล์ Private Luxury เพื่อตอบรับเรื่องของไลฟ์สไตล์และความปลอดภัย รวมถึงความต้องการเป็นส่วนตัวที่มากขึ้นด้วยค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ ยูเรนัส คลินิก ครับผม
อา เป็นไงบ้าง?
ก็
เล็กหันกลางๆเออ
ฮะ ภูมิภูมิใจครับผมเพราะว่าเพราะว่าคือต้องบอกว่า ยูเรนัส คลินิก เขาไม่ได้ดูแลแค่ความสวยงามเท่านั้นคือเขาดูแลทั้งผิวพรรณรูปร่างและสุขภาพอ่าคือเกือบ
อา ครบวงจร
ใช่ครบวงจรมากๆแล้วพอเลือกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะเราก็คือเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าอ่าเราสามารถเป็นตัวแทนของคนที่สุขภาพดีบุคลิกภาพดีแล้วก็ผิวพรรณดีได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเล็กภูมิใจแล้วก็รู้สึกแล้วพอได้ไปอยู่ในเข้าไปเข้าไปทดลองใช้จริงๆกับทางคลินิกเนี่ยยูเรนัส
อา
คลินิกเนี่ยก็รู้สึกยิ่งภูมิใจเข้าไปอีกเพราะว่าถ้าเกิดใครเข้าไปจะรู้เลยครับว่าว่าความพรีเมียมต่างๆความเป็นส่วนตัวต่างๆยิ่งในยุคโควิดตอนนี้เนาะมันมันทำให้เรายิ่งยิ่งมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันทำให้เราแบบเป็นผู้ชายเองแท้ๆนะหลายคนอาจจะคิดว่าเออเป็นผู้ชายเข้าคลินิกมันมันจะยังไงอะไรเงี้ยคือ
แปลกๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันฟินมากมันฟินมากคุณผู้ชม
เป็นยังไงเลยเหรอ?
มันสบายมันฟินแล้วมันออกมาที่แบบมันเราเราเห็นความแตกต่างตอนเราเดินออกจากคลินิกว่าแบบเราดูแบบเราดูสดชื่นขึ้นเราดูผิวอะไรต่างๆอะไร
เออ ดีขึ้น
มันดูสดชื่นขึ้นภายในครั้งเดียวนะคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือนะแต่มันดีขึ้นจริงๆ
ไอ้นี่คือเคล็ดลับความที่หล่อขึ้นใช่ไหมล่ะ
เออ
อ๋อนี่ผมหล่อขึ้นเหรอครับ
<laughs>
อาจจะเป็นไปได้
เราต้องถ่อมตัวหรือเปล่า
โอ๊ยเหรอ?
เอาก็ แม่โบสอนไม่ให้ถ่อม
เออ
แล้วส่วนใหญ่คุณเล็กแบบไปไปใช้บริการชอบอะไรเป็นพิเศษในการแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออจริงๆชอบหมดนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่เล็กก็กินเยอะเล็กก็เลยจะชอบจะชอบเครื่องที่มีชื่อว่าที่พูดยาวๆบนเวที
สร้างซิก แพค
Lipo Fat High Intensity Focus Electromagnetic แต่พูดง่ายๆก็คือเป็นเครื่องที่มันเป็นเครื่องที่สร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยลดลดลดไขมันในเวลาเดียวกันเล็กเคยทำแล้วมันแบบหลายคนอาจจะไม่เชื่อแต่เล็กเล็กก็ไม่เชื่อตอนแรกแต่พอทำออกมาแล้วมันแบบมันเมื่อยอ่ะมันเมื่อยท้องอ่ะมันเมื่อยจริงๆเหมือนเราไปออกกำลังกายมาอืม
อา เออซึ่งวันนี้จะเปิดโชว์
ชุดมันเยอะเราใส่สามสี่ชั้น
<laughs>
อ่ะอ่ะเอออ่ะฝากแล้วกันใครอยากสวยอยากรอ
เสียเวลา ครับผมก็ก็ทั้งสาวๆแล้วก็หนุ่มๆด้วยนะครับผมใครที่ใครที่เดี๋ยวนี้เล็กเชื่อว่า ต่อให้เราจะคิดว่าอ่ะถ้าเราเป็นคนดีมันก็อาจจะดีจากภายในหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วเล็กเชื่อว่า บุคลิกภาพอ่ะมันทั้งภายในและภายนอกมันสำคัญเหมือนกันต่อให้ต่อให้เราจะบุคลิกภาพภายในดี
เออ
แต่ว่า เล็กเชื่อว่าคนเดี๋ยวนี้อะยังไงยังไงบุคลิกภายนอกก็มีส่วนสำคัญ
อืม
ในการที่เราจะมองคนอื่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่อยากหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีด้วย ยูเรนัส คลินิกครับ
เอออ่ะถามตรงนี้ค่ะตอนนี้เห็นบอก